งานนี้มีลุ้น พ่อบาสสมรักคำสิงเผยสเปคว่าที่ลูกเขยเอาไว้แบบนี้ ด้าน FC ร้องกรี๊ดตรงกับแพทริก ปวริศบอกเลยว่าเป็นสาวเนื้อหอมสุดๆสำหรับยูทูบเบอร์และนักแสดงสาวเบสรักวนีลูกสาวคนสวยของ พ่อบาสคำสิงที่ตอนนี้ถูกจับตามองค์ความสัมพันธ์อย่างหนักกับคู่จิ้นหนุ่มหล่อดีกรีทายาทเจ้าสัว อย่างแพทริก ปวริศหรือแพทริก The One You Know เพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้ทำคอนเทนต์ด้วยกัน จนมีแฟนคลับชื่นชอบและจับจิ้นอยู่ไม่น้อยทำให้ทั้งคู่ได้ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันอีกครั้ง ต่อมาเบสได้ปล่อยคลิปรายการใหม่ในช่อง YouTube Kamsing Family Channel โดยใช้รายการชื่อว่า รถรับผู้ซึ่งคลิปนี้มีหนุ่มแพทริกมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกพร้อมเสิร์ฟความหวานจัดเต็มกว่าคลิปแรก ที่สำคัญเมื่อแพทริกถามว่าต้องรอเบสอีกกี่ปีทางเบสก็ตอบว่าถ้ารอ2 ปีจะได้ไหมด้าน แพทริกได้ตอบกลับว่าโอเคโสดอีก2 ปีก็ไม่ซีเรียสรอดูความพยายามได้เลย สมรักเผยสเปคว่าที่ลูกเขยแต่ดันตรงแพทริกในช่วงที่เบสโสดครบ3 เดือนเธอได้ทำคลิปคอนเทนต์แกล้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยการพาแฟนใหม่เข้าบ้าน ซึ่งคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคนนั้นก็คือคิวเทโอปป้าเพื่อนสนิทของเธอนั่นเองโดยมีการแนะนำว่า ฝ่ายชายเป็นคนมีฐานะด้านพ่อบาสถึงกับเอ่ยปากบอกสเปคว่าที่ลูกเขยออกไปว่าบ้านนี้จนรวย ไม่เกี่ยวแต่ต้องเป็นนักกีฬา FC แซวสนั่นแพทริกตรงสเปคว่าที่ลูกเขย งานนี้ทำเอา FC หลายคนแห่โยงสเปคว่าที่ลูกเขยที่พ่อบาสได้พูดไปข้างต้นกับหนุ่มแพทริก ยิ่งได้เห็นคลิปที่สปา SPD พาทัวร์บ้านของแพทริกแล้วนั้นซึ่งจะมีมุมหนึ่งของบ้าน ที่เต็มไปด้วยเหรียญรางวัลประดับฝาผนังเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเหรียญรางวัลที่แพทริกได้รับมาจากการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำ เนื่องจากแพทริกเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อน ทำเอาชงกันหนักว่า สเปคว่าที่ลูกเขยของพ่อบาสนั้นตรงกับหนุ่มแพทริกอยู่เหมือนกัน ส่วนจะตรงใจคุณพ่อตามที่แฟนๆ เชียร์กันหรือไม่ คงต้องรอลุ้นกันต่อไป